มารีวิวของแต่งบ้านนะคะเป็นคุณตาคุณยายเซนน่ารักของ Candy Cooper ค่ะดูคุณตาคุณยายน่ารักมากๆนะคะมีให้สะสมลายแบบดูสิ<ม>เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะคะทุกคนซึ่งกล่องนี้นะคะเป็นของตัวนี้เขาจะแพ็คโฟมมาให้นะคะค่อนข้างแข็งแรงนะ คุณตาออกมาแล้วคุณตาชิวมากนะคะดูสิโอ้โหคุณตางานน่ารักมากๆเลยนะคะดูสิต่อไปคุณยายชิวไม่ได้คุณยายมีไข่าขาด้วยดูสิน่ารักมากงานดีมากนะทุกคนก็อันนี้เป็นแก้วน้ำดื่มของคุณยายนะคุณตาสีของคุณตาพวกคุณยายก็ถืออยู่เนาะ อ่าอันนี้ของคุณตานะ